รถที่เราจะพามาแนะนำกันวันนี้นะคะ มีคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ กับ Ford Ranger Standard เอ็กซ์ แอล นะคะ สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขับขี่ลุยได้ทุกที่แถมยังหล่อมาก เพราะว่าเราแต่งให้แล้วพร้อมขับค่ะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับราคาใหม่ที่คุ้มกว่าเดิมค่ะ อยู่ที่เพียงแค่ สามแสน กลางๆ เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับเล็กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะสำหรับรถที่เล็กจะพามาแนะนำกันวันนี้นะคะ มีคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างนี้แน่นอน เพราะว่าคันนี้เป็นรถตอนเดียวเกียร์ โฟร์ wheel ที่ฮอตมากที่สุดเลยค่ะ Ford Ranger สองจุดสอง นะคะ Single Cab Standard เอ็กซ์ แอล เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ รถมือเดียวที่ใหม่มากๆ เขาใหม่ทั้งปีใหม่ทั้งสภาพเลยนะคะ และช่วงนี้เองก็เข้าหน้าฝนกันอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ถ้าใช้รถกระบะธรรมดาธรรมดาวิ่งเข้าไร่เข้าสวนวิ่งขึ้นเขาช่วงเนี้ยเดินทางยากกันแน่นอน แต่ว่าหายห่วงแน่นอนค่ะสำหรับ Ford Ranger ตอนเดียวคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกียร์ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เรานะ สามารถเดินทางไปได้ในทุกๆเส้นทางเลยช่วงนี้นะคะ และสำหรับใครที่กำลังเล็งคันนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องรีบตัดสินใจกันแล้ว เพราะว่ารอบนี้นะ มาราคาใหม่ที่เร้าใจมากๆเลยค่ะ รถที่เล็กเอามาแนะนำกันวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากที่ช่วงนี้เราได้เข้าสู่หน้าฝนกันอย่างเต็มตัวแล้วนะคะทำให้หลายเส้นทางอาจจะเดินทางกันยากขึ้น แต่ถ้าหากเดินทางไปพร้อมกับ Ford Ranger Standard คันนี้เหมาะมากอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้การขับขี่ในเส้นทางที่ยากกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากขึ้นค่ะ ภายนอกสีสันและของแต่งรอบคันมาสีดำทั้งหมดที่ส่งให้ตัวรถดูเท่ดุดันเพิ่มขึ้นมามากๆ กระจังหน้าและกันชนหน้าเองวัสดุเป็นพลาสติกสีดำป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดี ขับลุยเข้าไปในสวนได้ตอบโจทย์ ไฟหน้าซ้ายขวาเป็นไฟ multi-reflector ที่มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว built-in มาให้อยู่ในโคมเดียวกันค่ะ บริเวณด้านข้างซ้ายและขวาของตัวรถเขาดูดีมากเลย โดดเด่นที่ตัวล้อเขาจะได้ล้อแม็กแต่งสุดเท่ แถมยังรัดมาพร้อมกับยางฮันกุ๊กเบอร์ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นยางที่นิยมใช้กันอย่างมากเลยในหมู่รถ โฟร์ wheel นั่นเอง และอย่างที่เห็นคันนี้เขาเป็นรถตอนเดียวยกสูง ด้านล่างก็จะมีบันไดเสริมข้างซ้ายขวามาให้ เช่นเดียวกันกับกันชนท้าย สามารถทำให้ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ขนาดของตัวกระบะด้านหลังก็กว้างขวางขนของได้จำนวนมากต่อรอบ บริเวณด้านข้างของตัวกระบะก็มีหูเกี่ยวมาให้ด้านละ ห้า จุด สามารถใช้ผูกรัดของได้ สายบรรทุกได้ใช้งานจริงอย่างแน่นอนค่ะ ภายในห้องโดยสารคันนี้เข้าใหม่และเดิมมากๆ เบาะได้เป็นเบาะเดิมโรงงาน ปรับเอนได้ปรับเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังได้ ตรงกลางมีช่องเก็บของและช่องวางแก้วน้ำคั่นกลาง และระบบเกียร์คันนี้นะคะ ได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด มีปุ่มปรับการใช้งานแบบ Part Time Shift on the fly มาให้หมุนปรับเลือกขับ สี่ หรือขับ สอง ได้ที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของระบบแอร์นั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีทั้งแอร์เย็นและแอร์อุ่นมาให้ปรับการใช้งานได้ในเวลาที่เราไปในสถานที่ที่มีอากาศเปลี่ยนนั่นเองค่ะ เครื่องเล่นด้านบนเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานเล่นได้ครบหมดทุกอย่างเลย และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ตัวพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน น้ำหนักเบาหมุนง่ายควบคุมง่ายค่ะ ตัวเครื่องยนต์คันนี้ก็เร็วแรงทันใจ เพราะว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ คันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นรถกระบะที่สายลุยตัวจริงควรมีนะคะ กับ FORD Ranger Standard XL เกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel ที่เรียกได้ว่าลุยได้ทุกเส้นทางค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะเขายังใหม่ทั้งปีแล้วก็ใหม่ทั้งสภาพอีกด้วยนะ และรอบนี้มาราคาดีมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเราปรับราคาลดลงให้แล้วเหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น แล้วก็ แปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ จากเดิมนะราคาเขาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เราลดให้ทันที สองหมื่น บาท คุ้มค่ามากๆเลย ไม่ซื้อรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อรอบไหนแล้วนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการดูรายละเอียดรูปรอบคันนะ สามารถทักไลน์นะคะ หรือว่าโทรหาเราก็ได้ค่ะ ที่ สอง เบอร์ที่ด้านหน้าจอนี้นะคะ ติดต่อได้ทั้ง สอง เบอร์เลยค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ